วันนี้เรามาให้อาหารน้องไก่ด้านนอกกันนะคะ เติมอาหารให้น้องไก่กันเลยค่ะ น้องไก่นะคะ หิวกันใหญ่แล้วค่ะ มาค่ะ วันหยุดหนึ่งวันของเรานะคะ เราจะพามาที่โรงสีค่ะ เราจะมาตักแกลบกันนะคะ เลิกงานแล้วค่ะ เรามาให้อาหารน้องไก่ช่วงเย็นกันเลยนะคะ น้องๆนะคะ หิวกันมากๆเลยค่ะ แต่ละตัวนะคะ ก็จะโดดขึ้นมาเกาะเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุญญิสาอวดทูนะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องมดค่ะ อายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ ปัจจุบันเป็นพนักงานบริษัทเอกชน แล้วก็เลี้ยงไข่ไก่เป็นอาชีพเสริมค่ะ ด้วยปัจจุบันนะคะ สภาวะทั้งโรคระบาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโควิดที่เราได้เผชิญกันนะคะ น้องมดก็เลยคิดว่า เราจะมีอาชีพเดียวไม่ได้เนาะ เราจะต้องมีอาชีพเสริมหรือว่าอาชีพสำรองนะคะ เพื่อเป็นรายได้เข้ามาอีกช่องทางหนึ่งนะคะ น้องมดก็เลยได้กลับมา work from home ก็เลยมีความคิดว่าเราจะเลี้ยงไข่ไก่ดีกว่า เพราะว่าไข่ไก่นะคะ เป็นอ่า สินค้าหรือว่าเป็นอาหารที่ทุกครัวเรือนต้องกินอยู่แล้วค่ะ แล้วอีกอย่างน้องมดก็ชอบกินไข่ไก่ด้วยค่ะ ปัจจุบันน้องมดก็จะมีอาชีพเสริมนะคะ เลี้ยงไข่ไก่ด้วย แล้วก็ อ่าเลี้ยงกบด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือรับรีวิวสินค้าด้วยเลยค่ะ ก็คือมีหลายช่องทางมากๆค่ะ ก็คือน้องมดเลี้ยงเพราะว่าน้องมดอยากมีรายได้เสริม แล้วก็ไม่กระทบกับงานประจำของเราค่ะ อีกอย่างคือเลี้ยงไข่ไก่คือดูแลง่ายค่ะ ถ้าใครที่อ่าชอบจริงๆ แล้วก็ใส่ใจในส่วนตรงนี้จริงๆนะคะ การให้อาหารน้องไก่ก็แค่สองช่วงค่ะ อย่างเช่นน้องมดเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบไก่ไข่อารมณ์ดีเลี้ยงปล่อยอะค่ะ ก็จะมีให้อาหารแค่เช้ากับเย็นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยแบบไม่กระทบกับงานประจำของเราด้วย แล้วมันเป็นแบบ เป็นอาชีพเสริมที่เราสามารถทำได้ ไม่ว่าเราไม่จำเป็นต้องไปออกไปข้างนอกก็ได้ค่ะ อย่างเช่นวันหยุดของเราหรือหลังเลิกงานอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่น้องมดทำแรกๆก็คือด้วยช่วงที่เคอร์ฟิวอะค่ะ คือเราไม่สามารถออกไปไหนได้ เราก็เลยคิดว่าจะหากิจกรรมทำในครอบครัวที่ทำร่วมกันนะคะ แล้วก็มีรายได้เสริมขึ้นมาในทุกๆวัน แล้วก็มีผลผลิตได้จับเม็ดเงินทุกวันนะคะ ถึงแม้ว่ากำไรไม่ได้เยอะแต่คือเรามีรายได้เข้ามาทุกวันนะคะ
นอกจากมีตัวไก่ไข่แล้วมีกบด้วย อันนี้คือไม่กลัวใช่ไหมคะ
ไม่กลัวค่ะ คือน้องมดไม่กลัวสัตว์อะไรเลยนะคะ นอกจากงู อันนี้งูนี่คือกลัวจริงๆ แต่ถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานอะไรไม่ว่าจะเป็นกบเขียดอะไรพวกนี้ไม่กลัวเลยค่ะ แมงสาบอะไรพวกนี้ไม่กลัว กลัวอย่างเดียวคืองูค่ะ จริงๆแล้วน้องมดเลี้ยงกบก่อนนะ เลี้ยงกบก่อนเลย อันดับแรกนะคะ ก็คือแต่ก็ไม่ได้ถ่ายลง TikTok ค่ะ แต่ว่าจะถ่าย ลง มีบางช่วงค่ะที่ถ่ายลง แต่ว่าจะเน้นเรื่องไก่ อันนี้ไก่นี่คือจะเน้นตั้งแต่แบบสร้างโรงเรือนแล้วก็น้องไก่มาเลยค่ะ ก็ตลาดของเรานะคะ ไก่ไข่นี่คือในชุมชน แล้วก็ร้านค้านะคะ แล้วก็ อืม ร้านทำขนมอะไรอย่างเงี้ย อยากได้ไข่ไก่สดๆทุกวันนะคะ ร้านอาหารต่างๆเงี้ยค่ะ เขาก็จะสั่งออเดอร์เรามาแล้ว แล้วก็อย่างเช่นในชุมชนอย่างเงี้ย เพราะว่าน้องมดทำอะค่ะ น้องมดจะ โปรโมทไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง TikTok หรือว่า Facebook อย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็น ทุกกระบวนการทุกขั้นตอนเลยค่ะ ว่าน้องมดทำไปถึงตรงนี้แล้วนะ ได้ผลผลิตแล้วนะ ได้ไข่อย่างเงี้ย ก็คือเพื่อนๆก็แบบสนใจอยากจะทานไข่ไก่อารมณ์ดีของเราอะค่ะ ก็เลยทักมาหาน้องมดว่า อ่า ขอซื้อไข่หน่อย มันก็เป็นช่องทางการตลาดอีกทางหนึ่ง นั่นก็คือช่องทางการขายนะคะ ของเราก็เลยแบบทำให้แบบลูกค้านะคะ ต้องจองคิวกันนิดนึง เพราะว่าของเราคือเราเลี้ยงแบบอาชีพเสริมไม่ได้เลี้ยงเยอะ เลี้ยงแค่ร้อยยี่สิบตัวค่ะ วันหนึ่งก็ขายได้ประมาณสามแผงนะคะ ทำให้อ่าต้องแบบรอคิวนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าบางคนก็อาจจะเอาสองแผงวันนี้ หรือว่าเอาหนึ่งแผงเงี้ยค่ะ เราก็จะรันคิวให้เนาะ
เท่ากับว่าเราก็มีเงินเข้ามาทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้ไปส่งไข่ไก่ก็ได้จับเม็ดเงินแล้วค่ะถึงแม้ว่ามันไม่ได้เยอะแบบกำไรไม่ได้เยอะอย่างเงี้ย
โอ้
แต่คือเรามีรายรับเข้ามาทุกวันนะคะ
อืมก็คือเท่ากับว่าเราแทบไม่ต้องไปรบกวนเงินของงานประจำเลยเนาะ ใช่
ใช่ค่ะ มันสามารถ อ่า มาเจือจูนได้เลยนะคะ ทั้งค่าน้ำค่าไฟ ค่าข้าวสารที่เราต้อง กินอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถช่วยได้อะค่ะ แล้วอีกอย่างคืออยากจะบอกว่า ดีกว่าเราอยู่เฉยๆเนาะ อย่างเช่นถ้าเราอยู่เฉยๆเดือนหนึ่งก็คือ อ่ะ เงินอาจจะไม่งอกมา ห้าหกพัน อย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นรายได้ แล้วอีกอย่างคือมันไม่กระทบกับงานประจำเราเลย ถือว่ามันเป็นงานอดิเรกไปเลยก็ได้ค่ะ ตอนแรกก็คือคิดว่าน้องมดเองอาจจะทำเป็นอาชีพเสริม
ค่ะ
คือมีรายได้เข้ามา แต่สิ่งที่ได้มา มากกว่าเงินได้มาเยอะมากค่ะ ทั้งความสุข ได้ทำกิจกรรมร่วมกับในครอบครัว แล้วก็มีรายได้เข้ามา คือเงินนี่คือแบบ อาจจะเป็นอันดับสอง อันดับสามไปเลยค่ะ แต่ความสุขที่ได้มานี่มันล้นมากๆค่ะ มันไม่เหนือบ่าไปกว่าแรงเลยค่ะ เราสามารถทำได้ทั้งสองช่องทางเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานออฟฟิศหรือว่างานเกษตรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยตัวน้องมดเองอะค่ะ พื้นฐานเนาะ เติบโตมาในชนบทแล้วก็รอบๆข้างนี่ก็มีแต่เกษตรเนาะ คือมันเป็นทางรอดอีกทางหนึ่งนะคะ ในช่วงตอนนี้เลยค่ะ ก็คือให้เราหันกลับมามองจุดที่เรายืนหรือว่าจุดที่เราเป็นอยู่เนาะ แล้วก็สร้างมันขึ้นมา เพราะว่าอย่างน้อยอะเราขยันยังไงก็ไม่อดตายค่ะ แล้วก็มีรายได้ด้วยเนาะ น้องมดก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองที่สามารถเอาความรู้ในส่วนตรงนี้ แล้วก็มาเรียนรู้ แล้วก็เอาสามารถถ่ายทอดให้พี่ๆใน TikTok หรือว่าเพื่อนๆทุกคนที่ได้ติดตามน้องมดได้เห็นนะคะ เรารู้สึกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งอะค่ะ มันสามารถทำได้เนาะ อ่า แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้ แล้วก็ได้ลงมือทำในทุกขั้นตอน ก็เลยรู้สึกว่าดีใจที่ได้ลงมือทำ แล้วก็ อ่า มีกำลังใจทำในทุกวันต่อไปเลยค่ะ ลุกขึ้นมาสู้ทุกวันเลยค่ะ